สวัสดีค่ะ วันนี้เจอฟ้าใสนะคะ วันนี้อยู่กับฟ้าใส Channel ค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะพาทุกคนไปดูสัตว์เลี้ยงของฟ้าใสนะคะ ที่ฟ้าใสเลี้ยงไว้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างสัตว์ชนิดไหน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นี่เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ อันนี้คือชื่ออะไร เจ้าสีหมอกครับผม นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นกันไหม อันนี้คือเจ้าแฮปปี้ครับ ทักทายกล้องหน่อยครับผม สวัสดีฮะ ผมชื่อแฮปปี้ครับผม นี่มากันที่ตัวต่อไปครับ อันนี้คือเต่าที่ฟ้าเลี้ยงไว้นะคะ ชื่อนินจาครับสวัสดีฮะนินจาทักทายกล้องหน่อยแล้ว คือเต่าฟ้าก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณ3ตัวนะคะ ตัวนี้ชื่อเจ้าพาซับครับขึ้นเพื่อนไม่ได้นะ อุ๊ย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  ลงก่อนลงก่อน หาลุ้นเพื่อนนะเนี่ย สวัสดีฮะ นี่ตัวนี้ชื่อเจ้ามารวยครับผม ไซส์มันก็จะต่างกันนิดนึง นี่เจ้าพาซับจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ดูตัวนี้โซนมากเลย สีหมอก <laughs> แล้วก็นี่นะ มาดูทั้งหมดนี่คือกบที่ฟ้าเลี้ยงนะคะ นี่ สวัสดีฮะ กบที่ฟ้าเลี้ยงครับ นี่ วิหายไปไหน อ๋อ อยู่มุมนู้น <laughs> นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่ไง น้ำให้เต่านะคะ นี่ ได้เวลาเจ้านินจาแช่น้ำแล้วนะคะผม นี่เราก็จะอาบน้ำให้น้องเต่ากัน อุ้ยน้ำแรงไป <laughs> อุ้ย ได้อาบน้ำแล้วนะคะ ขี้ปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไรติดน่ะ อุ้ยอุ้ยน้ำ <laughs> อาบน้ำให้น้องเต่าครับ แช่น้ำไปก่อนนะ พร้อมแล้วฮะ น้ำพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปค่ะ เราจะไปเอาเจ้าสองตัวนี้ไปลงกะละมังกัน พร้อมหรือยังฮะ พร้อมหรือยัง เอาตัวเล็กไปก่อนละกัน <laughs> ตัวใหญ่มันต้องใช้สองมือ ได้เวลาอาบน้ำแล้ว จุ๋ม อุ๊ย อะไรติดกระดองนะ เย็นชื่นใจเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เจ้ามารวย แช่น้ำให้น้องขี้ ตอนนี้ก็คือแช่น้ำไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาเจ้าพาซับมาลงด้วยดีกว่า ในระหว่างนี้เราก็ปล่อยให้น้องแช่น้ำไปก่อนละกันนะ เราต้องตามเจ้าเสียงอีกเสียงหนึ่งไปดีกว่า ตอนนี้ร้องเรียกมากเลย นั่นไง กำลังนั่งดูเงาตัวเองอยู่ <laughs> ว่าไงสีหมอกเมียวเหมียว สวัสดีฮะ สวัสดี นั่งทำอะไรอยู่เอ่ย <laughs> มองกล้องหน่อยเร็ว เมียว มอก อุ๊ย จะหลับแล้ว น้องบอกว่าจะหลับแล้ว อย่ามายุ่ง <laughs> นี่ ทุกคนเห็นไหม นอนขี้แล้ว <laughs> นอนขี้แล้วนะคะผม นี่ ตัวนี้ก็ขี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่า ล้างขี้เรียบร้อย เหลือสองตัวนี้ยังไม่ล้างนะคะอ้าวนินจานะคะ โอเค ขอไปล้าง ขี้น้องก่อน <laughs> ไปล้างเนื้อตัวน้องก่อนนะคะ ค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ ได้พาไปดูสัตว์เลี้ยงของฟ้า สัตว์เลี้ยงของฟ้าก็คือฟ้าจะชอบเลี้ยงสัตว์ เพราะมันเลี้ยงแล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายใจอยู่กับสัตว์ก็คือแบบทำให้เราใจเย็นเนาะ แล้วก็ เนี่ยแดดกำลังดีเลย จริง แดดกำลังดีก็เลยพาน้องเต่าไปอาบน้ำแช่น้ำเดี๋ยวอีกสักหน่อยน้องก็คง ขี้นะคะ <laughs> ต้องขอโทษนะคะที่ใช้คำนี้ เพราะว่าถ้าเกิดน้องแช่น้ำประมาณ 5-10 นาทีน้องก็จะขี้ทันทีค่ะ แล้วก็อาบน้ำให้น้องล้างตัวให้น้องอีกทีนึง แล้วก็แช่น้ำสัก 2-5 นาที 2-5 นาที แล้วหลังจากนั้นก็เก็บน้องไว้ไว้ที่เดิมค่ะ เพื่อที่น้องจะได้พักผ่อน เพราะว่าเมื่อเช้าฟ้าก็ได้เอาอาหารหัวอาหารให้น้องกินแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฟ้าใสไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามฟ้าไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ฟ้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ